บพี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผู้การปรีชานะครับ พาเข้ามาเยี่ยมที่ ฟาร์มตัวอย่างนะครับที่ บ้านยางน้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้อยู่กับคุณยายอย่างนี้
ยายจอย
คุณยายจอยนะครับคุณยายจอยสิบ้าผ้าหูจักผักพื้นบ้านนะครับผมไม่เคยได้ยินดอกนะครับผักผักยังก่อนคุณยาย
ผักปลอดสาร ผักปัง
ผักปังแนวใด
นี่ล่ะผัก
ใส่เบิ่งลูกขึ้นมาจังหน่อย
ค่ะ ผักปัง
ผักปัง
ค่ะ ผักปัง
ผักปัง อืม มันมีสรรพคุณทางยาบ่คุณยาย
มีค่ะแก้เบาหวานความดัน
แก้หยังนี่ แก้เบาหวานความดัน
เจ้าหวานเป็นยาที่ยาอย่าง
ผักเป็นยาโอ้เอาไปเฮ็ดจังไดกินแน่
ค่ะ ไปลวก ไปผัด
เอาไปลวก
ไปผัด
ผัดน้ำมันหอยก็
ไปผัด
ค่ะแกงหอยขม
กินได้
แกงหอยขมอืมเฮ็ดหยังได้อีก
จ้ะ
กินสดได้บ่นี่
บ่ค่ะ บ่ได้
กินสดบ่ได้มันเป็นยางบ่
ค่ะ เป็นค่ะแต่ว่าเราก็
เป็น มันจะมียาง
ลวกนิดนิดหนึ่ง
ลวกลวกนิดนึง
ค่ะแต่ว่าลวกแรงหลายมันก็เหนียว
อืม อันไหนแสบกว่าหมู่เมนูไหนแสบกว่าหมู่
บ่จักแหล้ว บ่รู้นำผู้กิน
ไอ้น้ำมันหอย
เออ
ลวก
ผัดน้ำมันหอยผัดน้ำมันหอยแซ่บ
ครับ ออมอันไหนแสบกว่าหมู่
ผัดน้ำมันหอยจ้ะ
น้ำมันหอยแสบกว่าหมู่
แม่นสำหรับเจ้าของเด้
โอ้ อันนี้เฮาสามารถเด็ดไปกินได้เลยบ่
แม่นจ้ะ
ผมสิเด็ดเอาเด้
เออ
ว่า
เอาโลด
ซ้ำสิกินเนาะแม่เนาะซ้ำสิกินเนาะ
ส่ำสิกินเออ
อันนี้ ผัดปลอดปลอดสารพิษทั้งหมดเลยนะครับขายในโครงการหลวง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผักขึ้นหางนะครับพี่น้อง
เอาวิธีรสจัด
ขายอยู่ไสคุณคุณใหญ่เจ๊จอย
แมคโคร
อยู่แมคโคร
ค่ะ
น่ะเห็นบ่
แมคโครวาริน
วารินชำราบ
อ่า
โคอุบลก็มีค่ะ
อืม แมคโครบนก็มี ว่าได้ธรรมดาได้พี่น้อง
จักวันยโส
ไป
ยโสก็มี
ซูนี่ซูเนอร์เข้ากับไปขายตัวค่ะ
ค่ะ
โอ้
ก็สั่งเพิ่นก็รับออเดอร์มา
บ่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยนะครับบ้านเฮาบ่ได้กินเด้อตลาดสดต้องบอกแน่นี่ขึ้นห้างแน่นี่นะ เออมันนี่ได้รับนะครับนี่นี่เบิ่งพี่น้อง
ผักปลอดสาร
เนาะผักปังเนาะ
ผักปัง
เออผักปังปลอดสารนะครับ
โอ้ย
เขาอาจจะบ่ค่อยได้เคยเห็นกัน เออ ในโครงการหลวงนี่เพิ่นปลูกนะครับปลูกหลายเลย ผลผลิตนี่ได้หลายเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ เนี่ย อันนี้มันได้ปีหนึ่งแล้ว
กิโลละจักบาทฮู้บ่
บ่รู้ค่ะ เพียงแต่ไปปลูกไปส่ง
เป็นผู้ผลิตแล้วก็เอาไปส่งเพิ่นค่ะเพิ่นก็ไป
เพิ่นเอาผลิตแล้วเพิ่นก็เอาไปส่งเองหัวหน้าเพิ่นค่ะ
อ๋อครับครับเพิ่นมีผลิตภัณฑ์ของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับครับอืมนะครับ ไอ้นี่
เอา
เพิ่นจะต้องใช้ผู้
ขอย่านฝนใหญ่แห้งอยู่นี่แหม่
ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ นะครับผู้เชี่ยวชาญพิเศษนี่ต้องมีอายุหลายๆจังสิปลูกผักนี้ได้
<laughs> อายุน้อยน้อยก็ปลูกได้ดอก
กับบ่แม่นพวกน้อยก็ปลูกได้ค่ะ
แม่นบ่บ่แม่นนะต้องใช้ผู้มีความชำนาญนี่สังเกตเบิ่งผู้ปลูกที่ล่ะนี่คุณยายจอยอายุเท่าใดล่ะนี่
พวกน้อยกับปลูกได้คัน
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบนี่เขาเอิ้นว่าต้องใช้ผักที่มีความชำนาญพิเศษสูง ถ้าเฮาผู้บ่าวผู้สาวมาปลูกบ่ได้เด้มันสิบ่งามเด้
โอ้ยผู้แสดงว่าขี้ข้านปลูกคันว่าสั่นพวกผู้บ่าวผู้สาวนั่นรอแต่ผู้เฒ่าเนาะ
เออเออ คุณยายว่าถ้าผู้บ่าวผู้สาวปลูกบ่ได้มีอย่างเดียวคือขี้คร้าน <laughs> นะครับขี้คร้านอยู่นี่เพิ่นก็
แต่ว่าค่าแรงหน่อยบ่รออยู่นี่
แม่นสว่าห้วยว้าย นะครับอยู่นี่เพิ่นก็ อ่าให้นะครับทางผู้สูงอายุมามีรายได้พิเศษนะครับเพิ่นก็จ้างแรงงานอยู่ในพื้นที่นี้นะครับให้ผู้สูงอายุมีรายได้พิเศษก็บ่ได้หนักแรงเนาะจอบเสียมธรรมดาเฮานี่เนาะนะครับก็ถือว่ามีรายได้คุณยายจ้อยก็อยู่แถวบ้านเฮานี่เนาะ
ค่ะ
บ้านหยังคุณยาย
บ้านก่อค่ะ
บ้านกอเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ใกล้ๆบ้านกอเอนี่บ่
ค่ะ
ครับนะ นะครับอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าเฮาได้มารู้จักผักพื้นบ้านผักปังนะครับ อยู่ในอ่าอันนี้คือเอิ้นมันอิหยังเกาะ
บ้านยางน้อย
บ้านยางน้อยเป็นศูนย์ศิลปาชีพบ้านยางน้อยนะครับ
ตัวนี้เป็นฟาร์ม
เป็นฟาร์มตัวอย่างเนาะ
ตามตัวอย่างในพระองค์
นะครับ ในสมเด็จ
สมเด็จพระราชินี
พระพระราชินีนะครับมื้อนี้ถือว่าผู้จัดการปรีชาคูโบตานะครับ มีโอกาสเข้ามาจัดไดวิ่งสคูลรถแทรกเตอร์เมื่อกี้ลองขับรถไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เลยเห็นผักงามๆนะครับแล้วก็เห็นผู้สาวงามๆก็เลยแวะว่าคุยนำนะครับพ่อผู้สาวนะเออคุณยายจอยนะครับถือตาต้องใจก็เลยสัมผัสเพิ่นจักหน่อยหนึ่งนะครับก็เป็นความรู้
มื้อวานเขาเจ้าเอาหลายหลาย
เล็กๆน้อยๆอ๋อ
ผัก ผักแป้นผักปัง
ครับอยู่นี่มีผักหยังอีกผักผักแป้งก็มี
ผักแป้น
อ๋อผักบัวก็มีเนาะ
แล้วคุณตำรวจเพิ่นพากันเอาว่าซั้นว่า
ครับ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  อ่าถือเป็นโอกาสดีครับก็เลยมานะครับอ่าทำคลิปวิดีโอขึ้นมานิดนึงนะครับอ่าในเรื่องของอ่าผักปังเป็นความรู้นะครับผู้ใดเห็นอยู่แต่ว่าบ่กล้าเอาไปรับประทานก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อนะครับอยู่แมคโครเด้อวารินชำราบอุบลราชธานีครับ
แมคโครอุบลเรานี่ล่ะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะค่อยมาเจอกันว่าสิเจอผักหยังเนาะนะครับ ขอบคุณคุณยายจอยหลายๆสวัสดีครับ